การทำเบียร์เนี่ยปัญหาหนึ่งคือเรื่องกฎหมายที่ยังไม่ได้เอื้ออำนวยให้กับนักต้มเบียร์นะทำไงที่เราจะต้มเบียร์ที่เมืองไทยได้แล้วกลับมาทบทวนว่าเราควรจะมีโรงต้มเบียร์ที่เมืองไทยเราก็เลยไปศึกษาเรื่องใบอนุญาตของเราเราปรากฏว่าเรามีใบอนุญาตต้มเบียร์อยู่แล้วเราก็มาทำโรงเบียร์ขึ้นถูกต้องตามกฎหมายคือ10ล้านลิตรคือเราทำ10ล้านลิตรแหละแต่จริงๆ10ล้านลิตรเนี่ยเราให้ส่วนหนึ่งกับไทยคราฟต์เบียร์ไปเลย คุณมา sharing ประสบการณ์ตรงนี้ได้
ทุกคนที่ทำเบียร์จริงๆเขาก็ไม่อยากจะอยู่ในกรอบนั่นหรอกเขาพร้อมที่จะทำเบียร์ในมุมของตัวเองได้ทำไมเบียร์มันถึงแตกออกไปคือแต่ละคนแต่ละ brewer มันจะมี character มีความคิดของตัวเองว่าเขาอยากทำเบียร์ประมาณไหนเราไม่ใช่ต้องมานั่งกินลาเกอร์อย่างเดียว
โลกของเบียร์คือโลกที่เปิดกว้าง เบียร์ไม่จำเป็นจะต้องเป็น alcohol ที่สูง เราสามารถเล่น alcohol ที่ลดหลั่นลงมา แต่ได้ body ได้ความรู้สึก ได้จินตนาการ ได้อารมณ์ ได้สติ สุดท้ายเวลาเราชิมแล้วเราชิมแบบมีสติ จินตนาการที่เราบอกว่าชิมแล้วอร่อย เราอร่อยแล้วเราหยุดกับความอร่อยเหล่านั้น แล้วให้เราซึมซับความรู้สึกแบบนั้นผมว่ามันเป็นบวก
เมื่อเรามีใบอนุญาตเนี่ยการที่คนหนึ่งจะมาต้มเบียร์ได้มันต้องมีอะไรบ้างก็ต้องมีองค์ความรู้ในการต้มเราก็จะจัดทำเรื่องของสถาบันอุดมคติเพื่อให้ทุกคนเข้าถึงเรื่องเบียร์ได้ง่ายๆจากเริ่มต้นไปจนถึงระดับที่ยากที่สุดนักต้มเบียร์ของเมืองไทยเนี่ยมีความสามารถทุกคนต้มเบียร์ได้อร่อยหลายๆแบรนด์เนี่ยได้รับการยอมรับในต่างประเทศมีการไปส่ง Beer Award ระดับโลกก็ได้รางวัลกลับมาทุกๆปีไม่ใช่แค่แบรนด์เดียวด้วยหลายๆแบรนด์มองว่าสิ่งหนึ่งที่เขาอยากทำคือเวลามีประกวดเนี่ยเวลาต้องอธิบายให้กับคนเข้าประกวดว่าอันนี้มันเบียร์ของคนไทยแม้ไปต้มที่กัมพูชาเวียดนามต่างๆเนี่ยมันก็เป็นเบียร์ของไทยนะแต่เขาก็ตีตราที่ฐานที่ผลิตเป็นหลักฉะนั้นการที่ฉลากมันเขียนว่า Made in Thailand 100% เนี่ยผมว่ามันทำให้นักต้มเบียร์เนี่ยพูดในเวทีโลกได้ 100% ว่าเรามีคราฟต์เบียร์ของไทยจริงๆแล้ว จากที่ข้อจำกัดที่เราไปต่างประเทศเราสมมติเราจะพกขนุนทุเรียนเนี่ยไปต่างประเทศเนี่ยมันค่อนข้างโอกาสยากอาจจะเจอเรื่องข้อกฎหมายหรือไปซื้อที่ต่างประเทศก็ตามรสชาติอาจจะไม่ได้ 100% ที่เป็นไทยแต่ตอนนี้เราต้มที่เมืองไทยได้แล้วเนี่ยเราสามารถใส่วัตถุดิบที่เป็น ingredient local ของเราจริงๆเนี่ยได้เลยแล้วทำให้ความหลากหลายของเบียร์เนี่ยมากขึ้นเป้าหมายของเราอย่างหนึ่งเราอยากให้มีความหลากหลายของเบียร์ทั่วประเทศเลยเหมือนว่าหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านเนี่ยมันมีเบียร์ของตัวเองถ้าในเปรียบเทียบกับเมืองนอกครับน้ำเนี่ยเป็นวัตถุดิบหลักของการทำเบียร์น้ำทางเหนือน้ำทางกลางน้ำทางภาคใต้เนี่ยจะมีค่าน้ำที่แตกต่างกันต่อให้ทำลาเกอร์เหมือนกันเนี่ยรสชาติเบียร์ก็จะแตกต่างกันยังไม่รวมถึงวัตถุดิบท้องถิ่นเช่นอาจมีมะแขวนไม่ว่าเป็นข้าวหอมมะลิหรือมีผลไม้พื้นเมืองของเราเนี่ยเราสามารถต่อยอดทางเศรษฐกิจได้ด้วยเอานำผลไม้พื้นเมืองมาต่อยอดทำในเบียร์ทำให้ท้องถิ่นเราแข็งแรงวัตถุดิบที่เหลือจากการเกษตรทั้งหมดมาทำเบียร์ได้เราก็จะมีอัตลักษณ์ของแต่ละพื้นที่ที่จะทำเบียร์รสชาติเฉพาะตัวแล้วผมอยากให้ตรงนี้กระจายไปตามภูมิภาคมันจะสร้างความหลากหลายให้กับผู้บริโภคและเป็นตัวเลือกให้กับผู้บริโภคได้มากขึ้น ก็ที่อุดมคติเราจะออกแบบเราจะสอนเรื่องเบียร์ให้เป็นเรื่องที่ง่ายที่สุดให้มันสนุกจะออกแบบการทดลองต่างๆให้คุณสนุก enjoy กับการพัฒนาสูตรเบียร์ได้ทดลองการทำเบียร์ด้วยตัวคุณเองอาจจะทำที่นี่แล้วก็กลับไปทำที่บ้านลองทดลองดูทุกอย่างเนี่ยเริ่มจากความสนุกก่อนแต่ก็อยู่บนทฤษฎีที่ถูกต้องแล้วเราค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆด้วยกันนะจนคุณมั่นใจและคุณอยากจะโตขึ้นเป็นหลักสูตรที่เป็น Brew Master จริงๆคุณก็สามารถเรียนกับเราที่ร่วมกับสถาบันชั้นนำของต่างประเทศได้เราก็สามารถที่จะต้มเบียร์เรามีสเกลขนาด 20 ลิตร 60 ลิตร 200 ลิตร 1,000 ลิตร จนถึง 5,000 ลิตร ขึ้นอยู่กับตลาดที่เราต้องการเจาะที่เราทำเนี่ยมันถูกกฎหมายทั้งหมด ตอนนี้เรามีที่ตรงนี้ให้ทุกคนได้ทดลอง ให้ทุกคนได้เป็นเจ้าของเบียร์ได้อยู่ถูกต้องตามกฎหมายเสรี แล้วก็สามารถเอาเบียร์ไปโชว์ศักยภาพว่านักต้มเบียร์ของคนไทยเนี่ยต้มเบียร์ได้ขนาดนี้เลยนะครับ
ตอนนี้มันเปิดหมดแล้ว สิ่งที่คุณอยากทำมันได้หมด แต่ว่ามันก็ต้องมีพื้นฐานในการที่จะทำคุณต้องมีความเข้าใจมันนิดนึง ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเข้าใจมันแล้วจะทำอะไรก็ได้ จะต่อยอดยังไงก็ได้ ถึงว่าต้องให้ความสำคัญกับการเรียนตอนแรกก่อน รู้ให้จริงก่อน แล้วจะทำเบียร์ได้ดีครับ